เจ้าไทยไทยเลยนั่นธนูนั่น
อืม
สวัสดีครับ วันนี้ นี่ธนูเนาะ ธนู
ไว้
ธนูไหว ว่าวนะครับ
นี่เจ้าตัวนี้ไปน้ำนี่คอยไม่ได้คอยไม่ได้
นี่ ประมาณ
ลงผาคือคอยลงผางามกว่านี่
มาดูกับอาจารย์ทำธนูนะครับ
อาจารย์ไอ้
อ๋อ
สร้างสร้าง
ฟังเสียง
สร้างสร้างถนนเราซื้อยังก่อนสร้างถนน
ทางธนูครับ ธนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เว้ยแม่นตัวมันมีเบามีอย่างความเด้มันยังคือ
สร้าง
เป็นเฮ็ด
นั่นน่ะ
เบ้าขายนะครับ
สร้าง สร้างสร้างไอ้ไอ้
นี่นะ
ตั้งเลข
<laughs>
ตั้งเลขต้องให้
<coughs> ปิเล่ครับ
อืม
ไอ้
ทำเบ้าขายแล้วก็ทำธนูนะครับ
อืม
วันนี้ มาหาเบิ้งเบ้านะครับ ก็มาซื้อกับอาจารย์นะครับ ถ้าอยากสนใจก็ ทักมาได้นะครับพี่น้อง ธนูแล้วก็เบ้านะครับ
ตุลา
เบ้าจุฬาเบ้าตะไล อ่า
แต่ส่วนส่วนส่วนมากเราเฮ็ดไอ้จุฬา
ประมาณนี้ จุฬานะครับ
อืม แต่ว่าไอ้
ทำ
ตัด
ไม่ใส่หางใส่หางก็ได้นะครับ
มื้อนี้ละสิเห็นตะไลใหญ่ขึ้น แต่อันเป็นเป็นครั้งเป็นเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้เห็นไอ้
แบบ อาจารย์มือหนึ่ง
ศิลปินเป็นศิลปินนะครับ
ศิลปินทำบ้าว
เออศิลปินนี่
ผู้อ่าเป็นเป็นผู้อาจารย์นะครับผู้ที่เฮ็ด
เป็นไหว ธนูไหวนะครับ
เอาลองแกงเบิ่ง
แฮนด์เมดนะครับ
อ่าลองแกงเบิ่งแกง
ทำ ด้วยมือนะครับ
แข่งแข่งแข่ง
แล้วฟังเสียงธนูนะครับ ราคากันเองเนาะนะครับ ต่อมาได้นะครับ ดังทุก คัน
สามเสียง
ทุกอัน
เสียงหมดอ่ะ ไปไปจังหวะนี้เรื่อยๆเออ มันไปจังหวะนี้เรื่อยๆบ่ไปหยังเสียงเรื่อยๆไป เสียงของมันเอง
ถ้าถึงลมไอ้ลมลมขอขอขอเสียงลมเทิงไอ้เด็กๆหนาๆนะ
โอ้หลายรอบอยู่
อืม
รอบ
อ่านะครับไอ้ครับพี่น้องครับเดี๋ยว
โอ้ยของคุณคนดังบ่ควร
ทางมันครับ อาจารย์ เล่เนาะนะครับผม ธนูไหว
กล้องกล้องกล้องอาจจะย้อนแสงจักหน่อยเพราะมันอาจจะหน้าดำจักหน่อยครับ
ไหว ครับติดต่อมาได้นะครับพี่น้องเนาะ
ยามเที่ยงเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ ธนูแล้วก็บ้าวนะครับ พี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ บ้านๆเนาะ
ครับ
ติดต่อมาได้เนาะนะครับ
ครับอาจารย์เรา ติดต่อไอ้กับอาจารย์เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งผ่านกับวุฒิเนาะ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ กันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
โจไทยไทยเลยนั่นธนูนั่น
อืม
สวัสดีครับ วันนี้ ธนูเนาะ ธนู
ไว้
ธนูไหว ว่าวนะครับ
นี่เจ้าเอาตัวนี้ไปน้ำนี่เขาไม่ได้เขาไม่ได้
นี่ ประมาณ
ลงผาคือเขาลงผางามกูนี่
มาดูกับอาจารย์ทำธนูนะครับ
อาจารย์ไอ้
เอา
สร้างสร้าง
ทำเสียง
สร้างสร้างถนนเราซื้อยังก่อนสร้างถนน
ทางธนูครับ ทางธนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เว้ยแม่นตัวมันมีเบามีอย่างความเด้มันยังคือ
เป็นเฮ็ด
นั่นน่ะ
เบาขายนะครับ
สร้าง สร้างสร้างไอ้ไอ้
นี่นะ
ตั้งเรียว
<laughs>
ตั้งเรียวต้องให้
<coughs> ปิเล่ครับ
อืม
ไอ้
ทำเบ้าขายแล้วก็ทำธนูนะครับ วันนี้ มาหาเบิ้งเบ้านะครับ ก็มา ซื้อกับอาจารย์นะครับ ถ้าอยากสนใจก็ ทักมาได้นะครับพี่น้อง ธนูแล้วก็เบ้านะครับ
ตุลา
เบ้าจุฬาเบ้าตะไล อ่า
แต่ส่วนส่วนส่วนมากเราเฮ็ดไอ้จุฬา
ประมาณ จุฬานะครับ
อืม แต่ว่าไอ้
ทำ
ตัด
ไม่ใส่หางใส่หางก็ได้นะครับ
มื้อนี้ละสิเห็นตะไลใหญ่ขึ้น แต่อันเป็นเป็นครั้งเป็นเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้เห็นไอ้
แบบ อาจารย์มือหนึ่ง
ศิลปินเป็นศิลปินนะครับ
ศิลปินทำว่าว
เออศิลปินดี
ผู้อ่าเป็นเป็นผู้อาจารย์นะครับผู้ที่เฮ็ด
เป็นไหว ธนูไหวนะครับ
เอาลองแกงเบิ่ง
แฮนด์เมดนะครับ
อ่าลองแกงเบิ่งแกง
ทำ ด้วยมือนะครับ
แข่งแข่งแข่ง
แล้วฟังเสียงธนูนะครับ ราคากันเองเนาะนะครับ ต่อมาได้นะครับ ดังทุก คัน
สามเสียง
ทุกอัน
เสียงหมดอ่ะ ไปไปจังหวะนี้เรื่อยๆเออ ไปจังหวะนี้เรื่อยๆบ่เป็นหยังแจ้งเรื่อยๆไป เรียนของมันอีก
ถ้าถึงลมไอ้ลมลมขอขอขอเสียงลมเทิงไอ้เด็กๆหนาๆเนี่ย
โอ้หลายรอบอยู่
อืม
บ่หรอก
อ่านะครับไอ้ครับพี่น้องเดี๋ยว
โอ้ยของผู้คนดังบ่ม่วน
ทางมอนครับ อาจารย์ เบ้เนาะนะครับผม ธนูบาย
กล้องกล้องกล้องอาจจะย้อนแสงจักหน่อยเพราะว่ามันอาจจะหน้าดำจักหน่อยครับ
หวาย ครับติดต่อมาได้นะครับพี่น้องเนาะ
ยามเที่ยงเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ ธนูแล้วก็ว่าวนะครับ พี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ บ้านๆเนาะนะครับ
ครับ
ติดต่อมาได้เนาะนะครับพี่น้อง
ครับอาจารย์เรา ติดต่อไอ้กับอาจารย์เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งผ่านกับวุฒิเนาะ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ กันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ